เขาหายไปนาน หายไปกับสายลมหนาว
ครับ ตั้งแต่มา
นี่เพิ่งโผล่มาเนี่ย เพิ่งเห็นหน้าเนี่ย เขาหายไปร่วมเดือน
เออ
<laughs> เอาไปไปไหนมาบอกท่านผู้ชมหน่อยไปไหนมา
เดี๋ยวนะ เขาไปแต่งงานครับอยู่พุ่นครับแต่งงานครับ
ฮะ ไปแต่งงาน
ครับแต่งงานแล้วผมไปวัดสี่เหลี่ยมหมดมาครับ
โอ้โห
เมื่อก่อนเมื่อก่อนไอ้ผมมาวัดดอนยางมานะ
เออ
เห็นตา เสียครับเสียเสียทหารเสียตำรวจครับ
<laughs>
เห็นตาหอยครับ
ไอเราก็รออยู่เมื่อไหร่เขาจะมาสักที
ครับ ครับครับ
โอ้โห
เห็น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 ที่ยืนอยู่ที่ยืนถามว่าคำดีที่ทศทหารเดี๋ยวที่ไปนะผมโมมีแหงครับเมื่อผม
ที่ไหนได้ เออ โอ
ครับผมกินยาค้รับ
อ่าเอาโอเค โอเค ช่วยงานหน่อย ช่วยงานหน่อยนี่แหละครับ สหายคำดีของผม คนที่มาช่วยงาน วันนี้ให้ลุยหญ้าหน่อย เอาหายไปเป็นเดือนน่ะ
มื้ออื่นมื้อมื้อมื้ออื่นมามื้ออื่นมาครับตอน
เออ
สองสามโมงครับ
กว่าจะมาเนี่ย โล่งเลยเนี่ย โล่งเลยเนี่ย ข้างในอ่ะเขาลุยให้อ่ะ ทำไมงั้นน่ะแย่เลยเนี่ย
ครับ
โอ้โห ตายตายตาย เนี่ย ผมเป็นพวกนักอนุรักษ์ไง ผมก็เลย
มอมอรู้เจอครับ
<laughs> ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเนี่ย เวลาเข้ามาดูกองหญ้าเนี่ย <laughs> ทำไม่ไหวอ่ะ เออต้องปล่อยให้ ต้องรอ ต้องรอสหายคนเดียวมาจัดการให้เนี่ย อุตส่าห์ปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านนะเนี่ย ต้นไม้ เออเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้เนี่ย ไปซื้อกระถางหนึ่งมันขายตั้งสองสามร้อยนะเคยไปถามที่มหาสารคามมาผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้
ครับ
เออไม่ไม่ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร
ต้นต้นอะไรรู้หัวหน้า
อืม
งามนะงาม
เออ
งามงามงาม
เอาทางเดินออกตรงนั้น ตรงนั้นก็พอละเอาทางเดินออกหน่อยนึงก็พอละ
อ๋อครับ
บรรยากาศ บ่ายๆครับ ร้อนๆอ่าหน้านี้ ได้ยินเสียง หมอลำ หรือว่า เขาเปิดเครื่องขยายเสียงอ่ะ
ครับงานนะครับบุญเมื่อไหร่ครับ
มัน เออมันเป็นงานเขา เขาเรียกงานมันบุญข้าวจี่อ่ะ
งานงานงานบนบนก็ดีครับ
บุญเดือนสามเดือนสี่อ่ะ
เออ
ไม่รู้บุญพระเวทบุญพระเวทเออนึกออกแล้ว หน้าเนี้ยจะมีตาม หมู่บ้านตามต่างจังหวัดเขาจะจัดกัน
งานนะครับหัวหน้า
เออก็เลย คึกคืนหน่อยตาม ทางอีสานนะแต่ว่า ทางอื่นไม่รู้มีหรือเปล่านะ บุญเดือนสามเดือนสี่บุญพระเวท
เออแม่นครับบนกระเบียดครับ
เออ ผมก็นี่แหละถ้าสหายเขาไม่มาผมก็
เป็นเรียนก่อแล้วครับ
เหงาหน่อย ไม่มีเพื่อน แต่ถ้าบุญเนี่ยมันมีมันมีเหล้าเยอะไงก็จะหาตัวยากหน่อย <laughs> เพราะว่า
เมื่อเห็นธรรมศาสตร์ที่มาอะไรครับธรรมศาสตร์ครับ
งาน ไม่รู้ไม่รู้งานบุญหรืองานอะไรแหละแต่ว่ามันมันจะมันจะไม่ขาดเหล้าอ่ะทาง
ทำดี
<laughs> ประเพณีอ่ะ
กินแล้วมันก็ไหลไปทั่วเลยครับ
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจัดยังไงเหมือนกันมันก็ บอกไม่ถูก <laughs> ก็เอาอะทั้งเหล้าทั้งบุญทั้งบาปอะไม่รู้อะไรเป็นอะไรอะ <laughs> เพราะสหายเขาชอบดื่มไงแล้วก็เลยมันก็เลยต้องหาตัวยากหน่อย
เฮ็ดหน่อยครับ ครับหายากครับ
อืม อาทำร้านกาแฟเราสวยๆเผื่อ เดี๋ยวจะได้ขายละ ไวๆนี่แหละ อืม เดี๋ยวคนตาถึงเข้ามาซื้อเนี่ยเราขายให้ราคาพิเศษเออกองไว้เดี๋ยวค่อยเผา
ขอให้เอามา
โอเคนะเอาตรงนั้นออกสักหน่อยก็พอละ
คุณหรอ
อ่าเอาตรงนั้นออกสักหน่อยก็พอละ
ครับ
โอเคครับ สวัสดียามเย็น อุ้ย กล้อง สองตัว